ข่าวลือของ iPhone รุ่น SE 4 นะครับที่เลื่อนมาหลายรอบมากๆ รอบนี้นะครับมีเค้าโครงความจริงเพิ่มขึ้นมาแล้วว่าน่าจะได้เวลามาสักที มีข่าวลือว่า iPhone SE 4 ตัวนี้น่าจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้นะครับ แต่ ปัญหาคือมันจะไม่ได้ตั้งชื่อว่า iPhone SE 4 แต่มันอาจจะใช้ชื่อว่า iPhone 16e งงเลย โอ้โห นี่ นะฮะ มันมีรายงานออกมานะครับ เป็นข่าวลือบอกว่า iPhone SE รุ่นใหม่ อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อ iPhone SE 4 แต่จะใช้ชื่อว่า iPhone 16e ฮะ 16e แล้วตัว E แปลว่าอะไร Economy <laughs> รุ่นราคาประหยัดนะครับ คราวนี้นะฮะ ประเด็นนี้เนี่ยถูกนำเสนอโดย Fixed Focus Digital นะฮะ เป็น tipster ที่มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้านคนบนเวยป๋อ tipster นี่คือเหมือนพวกเจ้ากรมข่าวลือ คนให้ข้อมูล นะ คนทำนายทายทักต่างๆอะไรเงี้ย ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเขามีชื่อเรียกของคนทำอาชีพแบบนี้ด้วยนะฮะ เรียกว่า tipster นะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ Fixed Focus Digital ให้ข้อมูลออกมาว่า iPhone SE เนี่ยอาจจะเปลี่ยนชื่อ ซึ่งยังไม่ทราบเหตุผลของ Apple นะครับว่าทำไมถึงจะเปลี่ยนชื่อเป็น 16e นะครับ แต่ถ้าเรานับย้อนกลับไป เราไปศึกษาประวัติศาสตร์ของ iPhone SE นะครับ ก่อนที่มันจะเปิดตัวมาตัวแรกเลยนะ iPhone SE ซึ่งใช้โครงสร้างของ iPhone 5S ใช่ไหมฮะจำกันได้ไหม นะฮะ ตอนนั้นเนี่ย ข่าวลือก็มีข่าวลือนะว่ามันจะไม่ถูกเรียกว่า iPhone SE มันจะถูกเรียกว่า iPhone 5 SE ในยุคนั้นนะ แต่พอถึงเวลาเปิดตัวมันจริงๆ อ้าว กลายเป็น iPhone SE เฉยๆ ซึ่งผมว่า Apple ไม่น่าจะใส่ตัวเลขรุ่นของ iPhone เข้าไป เพราะว่าเหตุผลก็คือ iPhone SE มันไม่ใช่รุ่นที่ออกใหม่ทุกปี รุ่นหนึ่งเนี่ยมันออกมาแล้วมันขาย 3-4 ปี มันเป็นรุ่นที่เอาไว้ดักก็คือเอาไว้สู้กับ Android ราคาถูกๆนะฮะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อย่างบางประเทศนะฮะ ทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะค่อนข้าง conservative ใช่ไหม คนอังกฤษ คนฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน อะไรเงี้ย คนพวกนี้นะเขาใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะ 5 ปี 6 ปี 10 ปี เขาไม่ได้เปลี่ยนทุกปีเหมือนคนไทย นะฮะ ฝั่งนู้นเนี่ยชอบมากไอ้พวก iPhone SE แบบนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ออกใหม่บ่อยๆ แล้วเขาก็ใช้ยาวๆนะครับ ตอนสมัยก่อนผมไปเนี่ยผม เดินอยู่ในลอนดอนเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นใครถือ ตอนนั้นผมไปพร้อมกับ iPhone 10 ใช่ไหม iPhone X อะนะฮะ ผมเห็นแต่คนถือ iPhone 4 iPhone 5 iPhone 6 ยังไม่ค่อยมีเลยอะ <laughs> มันก็แบบว่าฝั่งนู้นเขาก็ใช้อย่างนี้ หรือบางคนก็ซื้อให้เด็กๆใช้นะครับก็ซื้อเป็นเครื่องเล็กๆ เพราะฉะนั้น iPhone SE มันจะไม่ได้ออกใหม่ทุกปี มันจะลากขายยาวๆ 3-4 ปีติดกัน Apple ไม่น่าใส่ตัวเลขเข้าไปนะฮะ ซึ่งพอนับย้อนไปตอนนั้นไม่ออกมาเป็น iPhone 5 SE แต่ออกมาเป็น iPhone SE เฉยๆ แล้วพอหลังจากนั้นมันเปลี่ยน body เนาะเปลี่ยนเป็น iPhone 6 ก็ยังใช้ iPhone SE เหมือนเดิม แล้วเราก็เรียกกันเองว่า iPhone SE 2 หลังจากนั้นก็มี iPhone SE 3 ตามมาอีกใช่ไหมฮะ ซึ่งก็ใช้ body ของ iPhone 7 นะครับ ซึ่งมันก็เรียกกันเองแหละ เข้าใจว่า SE 3 SE 4 นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาตัวนี้ตัวที่จะออกใหม่เนี่ยนะฮะ ยังไม่ confirm ว่าจะชื่ออะไร ซึ่งเราต้องรอลุ้นตอนเขาเปิดตัวอีกทีหนึ่ง แต่มีข่าวมาว่าจะเปิดตัวภายในเดือนมีนาคม ซึ่งถ้าพิจารณาจากช่วงระยะเวลาผมว่ามีเหตุผล เพราะอะไรรู้ไหม iPhone ตัวแรกเลยเนี่ย เปิดตัวเนี่ยวันที่ 9 มีนาคม ผมลงไว้ในปฏิทินในโทรศัพท์ผมเสมอเลยว่า 9 มีนาคมคือวันเกิด iPhone เป็นไปได้สูงว่า iPhone SE ตัวนี้อาจจะเปิดตัวในวันที่ 9 คือเปิดออนไลน์เลยไม่ได้จัดงานอะไรใหญ่โตก็โผล่มาเลยนะฮะ มีตัวออกมาเลย แล้วก็จะมี 2 สีครับ iPhone SE ตัวใหม่นี้นะครับ จะชื่ออะไรก็ตามแต่จะมี 2 สี คือมีสีขาวกับสีดำนะครับ มีภาพแบบจำลองออกมาให้ดูว่ามันจะมีแค่เลนส์เดียว มันจะมีแค่กล้องเดียว ด้วยเนื่องจากมันเป็นความประหยัดของมันเนาะ แล้วก็จะใช้ body ของตัว iPhone 15 Pro แปลกไหม คือใช้ body ของ iPhone 15 Pro แต่ไปตั้งชื่อว่า 16e งงไหมจริงๆ 15 กับ 16 มันก็ไม่ได้ต่างกัน มันต่างกันแค่ว่าไอ้ปุ่ม Camera Control ซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเอา 16 Pro มาใช้ body เพราะมันเหมือนกันเป๊ะ เพียงแต่ตัดปุ่ม Camera Control ออก แต่ในข่าวลือเนี่ย ดันเขียนว่ามี Action Button เหมือน 15 Pro นะฮะ แต่ไม่มี Camera Control เหมือน iPhone 16 แล้วก็เลยเป็นเหตุให้มันมีแนวคิดที่ว่าอาจจะมีชื่อออกมาเป็น iPhone 16e นะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะฮะ ส่วนราคาเริ่มต้น ตามสไตล์ Apple ก็ต้องตั้งให้มันเป็นเขาบอกว่าราคาจะไม่เกิน 500 ดอลลาร์ ก็ต้องสไตล์ Apple ก็ต้องตั้งเป็น 499 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าคิดกับอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนี้นะฮะ บวกกับค่า fix rate ผมว่า iPhone SE ตัวใหม่เนี่ย น่าจะมีราคาอยู่ที่ 17,000 บาทถึง 17,900 บาทไทยนะฮะ เพื่อเราคูณแบบอัตราแลกเปลี่ยนตรงๆไม่ได้ เพราะเวลาเราสั่งพวกโทรศัพท์มือถือพวกนี้เขาจะมี fix rate คือป้องกันความผันผวนของค่าเงินบาทในแต่ละช่วงเวลา เขาจะบวกขึ้นไปอีกประมาณ 3-4 ดอลลาร์ หรือว่า หรือหลักบาทอะถ้าสมมติอ่ะดอลลาร์ทั่วๆไป 35 บาท เขาก็จะบวกไปเลยว่า 1 ดอลลาร์ของเขาเท่ากับ 40 บาท เผื่อไว้เลยนะฮะบวกไปประมาณ 3 บาท 5 บาทอะไรเงี้ยนะฮะเป็นการเรียกว่า fix rate ก็รอลุ้นดูครับว่าเราจะได้ iPhone SE ตัวใหม่จะชื่อ 16e หรือจะชื่ออะไรก็ช่าง จะใช้body iPhone 15 16 Pro ไหม ตัด Camera Control ออกไหมกล้องเดียวออกไหม และราคาอยู่ประมาณนี้ไหม เดี๋ยวมารอดูว่าข่าวลือจะเป็นจริงไหมครับ ช่วงนี้ข่าวลือเยอะนิดนึงนะ คือ ช่วงเปิดปีใหม่อะนะฮะ นอกจากกระแส CES เนี่ยนะฮะ วงการมือถืออะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบว่าพวกข่าวลงข่าวลือออกมาเยอะๆ เพราะว่าเปิดปีใหม่มามันคึกคักครับ กระแสข่าวมันก็คึกคักตามไปด้วย
ล้ำหน้าโชว์